โอเค ก็ขอต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่ Channel Chill Eye Gaming ช่องที่จะให้สาระดีๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเกม ไอ ที นะครับ แล้วก็เรื่องที่น่าสนใจต่างๆในด้านนี้นะครับ จริงๆเนี่ยหายไปสักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยผมกิจ Chill Eye เนี่ยก็คือไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ คือเริ่มรู้สึกว่าเออคอแห้งอะไรเงี้ย แล้วก็ตะกุกตะกักตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่นะ เพราะว่าน่าจะเป็นในเรื่องของการทำคลิปติดต่อกันหลายคลิปอยู่นะครับ ใน Channel ก็น่าจะเห็นอยู่นะ ผมอัพต่อเนื่องเลย แล้วก็บางคลิปเนี่ยมันใช้เวลานานนิดนึง เพราะว่าพูดถึงหลายๆตัวนะครับ แล้วก็รายละเอียดมันค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนในคลิปนี้เนี่ยก็ก่อนที่จะเริ่มพูดนะครับ ขอบอกก่อนเลยนะครับ ใครที่เข้ามาดูแล้วนะครับ ยังไม่ได้ติดตาม Channel ผมหรือว่า Subscribe เนี่ยก็กดกันสักหน่อยนะ เพราะว่าผมมีคลิปอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับ ในส่วนของเนื้อหาเกม Destiny Child แล้วก็หลังจากเนี้ยจะมีเกมอื่นๆอัพมาอีกเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไม่เพียงแต่นั้นจะมีพวกสาระเกร็ดน่ารู้ต่างๆนะครับ เกี่ยวกับถ้าเราเล่นเกมแล้วควรที่จะดูจุดอะไรน่าสังเกต แล้วบางทีทำให้เพื่อนๆเนี่ยพัฒนาฝีมือบางส่วนเพิ่มขึ้นได้นะครับ ตัวผมเองเนี่ยจริงๆก็ ไม่ได้บอกนะครับว่าตัวผมเองเนี่ยเก่ง แล้วก็จะไปแบบแนะใครได้ขนาดนั้นแต่ว่าเป็นการเรียกว่าแชร์ประสบการณ์ดีกว่า เพราะว่าผมเองเนี่ยเล่นเกมมาตั้งแต่ช่วงอายุน้อยๆนะครับ แล้วก็เล่นมาแบบอ่า หลายมากอะตั้งแต่แบบหลักขวบอะเล่นตั้งแต่ช่วงประถมนะครับ เล่นมาหมดผ่านทุกเครื่องเล่นเกมก็เลยบางทีมีประสบการณ์บางส่วนที่อยากมาแชร์แล้วมองว่ามันมีประโยชน์นะครับ หลังจากนี้ก็เลยอาจจะมีแชร์กันบ้าง โอเคก็เข้าเนื้อหาคลิปเลยนะครับ เนื้อหาคลิปของผมในคลิปนี้เนี่ยจะพูดถึง แคมปัสครับ ที่พูดถึงแคมปัสเพราะว่ามันมีความ น่าสนใจสูงนะครับ แต่ว่าโดนโคกะไม้ลบรัศมีของมันไปในช่วงนี้ ก็เลยอยากที่จะมาแชร์ให้ฟังว่ามันเด็ด แล้วก็ควรที่จะมีไว้แล้วก็ต้องทำเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าเด็ดจริงๆ ไปดูกันนะครับ อ่าแคมปัสของผมเองเลยไม่ต้องไปดูผ่าน Achievement นะครับ นี่ <laughs> ยินดีนำเสนอครับ นี่คือแคมปัสของผมครับ เดี๋ยวผมจะดูตอนถอดไอเทมนะครับ ไม่ใส่เลยเลย อันนี้แคมปัสของผมก็คือเลเวลหกสิบนะครับ บวกหนึ่ง status ครับอย่างที่เห็น หนึ่งหมื่น กับอีกหกร้อย แล้วก็ห้า นี่คือยังไม่ใส่ของอะไรเลยนะ จะเห็นว่าแคมปัสเนี่ย status สูงนะครับ ลองเทียบกับหลายๆตัวได้ บางทีก็นำตัวอื่นๆไปในห้าดาวที่ หกสิบ เหมือนกัน บวกหนึ่งเหมือนกันเลยประมาณเนี้ย ไหนไปลองเทียบนิดนึงว่าผมจะหน้าแหกหรือเปล่า มา เทียบกับตัวตีสุดฮิตเลยก็คืออีฟนะครับ อ่า ผมลองถอดของดูนะครับ อ่า เห็นไหมอีฟเนี่ยหกสิบบวกหนึ่งเหมือนกันเลย ค่าพลัง power เขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แต่แคมปัสเนี่ยสูงกว่านะครับ ก็คือ หนึ่งหมื่นหกร้อยห้า เห็นไหมครับที่ผมพูดตั้งแต่ช่วงคลิปแรกๆตอนผมยังไม่ได้เริ่มเริ่มปั้นแคมปัสเลย คือแคมปัสเนี่ยเขาให้ status มาดีกว่านะครับ ภาพรวมเนี่ยเขาจะมีความอึดกว่าตีแรงกว่านิดนึงอะไรทำนองเนี้ย นะครับ ไปดูที่ skill ครับที่น่าสนใจ ผมจะอธิบายแบบลงลึกเลยเพราะผมลองเล่นมาแล้วนะครับ skill แรกทำความเสียหายปกติเป็นธาตุไม้ครับ skill ต่อมาครับ ก็คือ tap skill หรือว่า skill ธรรมดาเนี่ย ทำความเสียหายครับ สองพันห้าสิบสอง damage ไปที่ธาตุน้ำ ถ้าเป้าหมายนั้นเป็นธาตุน้ำนะครับ ถ้าเป้าหมายนั้นเป็นธาตุน้ำเนี่ย ทำความเสียหายโบนัสอีก สองร้อยสามสิบเอ็ด หน่วยนะครับ ก็คือแรงแรงระดับหนึ่งเลยแค่ tap skill ปกติ แต่ทีเด็ดของเขาอ่ะอยู่ที่ skill นี้ เน้นเลยนะครับ ก็คือไอ้ Krampus Presence นะครับ slide skill ของเขาเนี่ยทำความเสียหายครับ สองพันสี่ร้อยสิบห้า โบนัส damage สองเด้งนะครับ ก็คือยิงไปสองเด้งอ่ะ ถึงสองตัวแบบสุ่ม แล้วก็ความเสียหายนั้นอ่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดูดมาเป็นเลือดของตัวเองด้วย คือแรงนะ ทำความเสียหายแรงเลยแหละ สองครั้งอ่ะ ตัวหนึ่งโดนสองครั้ง สุ่ม แล้วก็ดูดมาเป็นเลือดของตัวเอง ถ้าโดนบล็อกการ heal จากเมฟเดตอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นกากบาทห้าม heal อ่ะ ไม่สนเว้ยแคมปัสมันคือดูดเลือด มันคือข้อยกเว้น มันสามารถจะดูด ความเสียหายตรงนั้นอ่ะ มาเป็นมาเป็นเลือดมันได้เว้ย ไม่โดนบล็อกนะทะลวงเลย แล้วที่เด็ดกว่านั้นเว้ยที่บางคนสงสัยอะผมตอบให้เคลียร์เลย ถ้าฝั่งฝั่งนั้นอ่ะ เหลือชายอยู่ตัวเดียว หรือว่าตีบอสอะไรก็แล้วแต่ skill slide เนี้ย โดนสี่ฮิต สี่เลยนะเว้ย สี่ฮิต เออ เออ ถึงจุดเนี้ยรู้แล้วดิว่าแม่งเด็ดนะครับ ก็คือ <coughs> สมมุติ เอาไปตีบอสอะ หรือว่าตีชายที่มันเหลืออยู่ตัวเดียวอะก็คือโดนสี่เด้งอะมึงคิดดูดิสี่เด้งอะสี่เด้ง เออ คือแม่งแบบดีจริงๆนะ จะบอกว่าสมมุติ อ่า ไซลิงไอตัวกลางเกาะอะไอตัวเนี้ย ที่เจอใน พี วี พี บ่อยๆอะไอตัวเนี้ย มันกลางเกาะแล้วส่วนมากจะกันสองครั้งใช่ป่ะ แต่ถ้าแคมปัสมันตีสี่เด้งอ่ะ มันก็ทะลุไง แล้วมันก็โดน damage ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครยังไม่ปั้นก็ปั้นเถอะ แล้วโคกะไม้อ่ะ ส่วนมากมันจะเป็นตีเป้าเดี่ยวเว้ยท่า แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะแบบหลากหลาย มันจะหลายเด้งกว่า อาจจะไม่แรงเท่าในบางจุด แต่ว่ามันใกล้เคียงกันมาก ความแรงคือแรงจริงแคมปัสอ่ะ แล้วก็ในส่วนของได skill หรือว่า ultimate ท่าไม้ตายของเขาเนี่ย แม่งทำความเสียหายทุกตัวเลยนะเว้ย แรงระดับเดียวกับอีฟอะแต่เป็นธาตุไม้ กูขอบอกเลยว่าแม่งแบบปล่อยทีแบบหายอะทีมนั้นมีมีเจ็บอะมีจุกอะ พวกมึงไม่เห็นภาพใช่ปะ งั้นจัดให้ เดี๋ยวกูโชว์ พี วี พี ตาหนึ่ง <laughs> คือจะบอกว่าหลายคลิปเนี่ยจริงๆโชว์มาแล้วแบบแม่งแป๊กไงแล้วกูก็ตายแล้วกูก็แพ้ ประจานตัวเองนะครับ อ่าเดี๋ยวเอาของใส่กลับก่อน เดี๋ยวเรื่องไอเทมอ่ะจะมีอธิบายคลิปหน้านะเว้ยติดตามไว้เลยเดี๋ยวทำคลิปนี้เสร็จอ่ะ สักแป๊บหนึ่งเดี๋ยว ทำเรื่องไอเทมเข้าไปเพราะฉะนั้นใครยังไม่กดติดตามนะเว้ยกดเลยบอกเลย กดติดตามด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจเล็กๆนะครับกดติดตามไว้พอเริ่มมีคนดูเยอะๆผมก็มีกำลังใจไง ที่จะทำแบบคลิปให้มันต่อเนื่องแล้วก็ เน้นสาระเน้นๆ เพราะฉะนั้นผมเข้าไปตีเลย Devil Rumble นะครับตีให้ดูว่าแคมปัสเนี่ยมันเด็ดนะครับอ่ากดไปเลยไฟ เอาเชี่ยกดไปโดนร้านขายของอีก เอาไฟ อย่างที่บอกนะครับอย่ากด auto skill นะครับในช่วงแรก กดเองเลย อ่าเอาออกเลย auto skill ขวาบนเนี่ยเอาออกเลยกดเองรอตั้งใจ นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าแคมปัสอ่ะมันแรง อ๋ออ๋อจับสไลด์ skill อย่างเดียวครับ tap skill มันเลอะเทอะนะครับส่วนมาก จับสไลด์อย่างเดียว <coughs> คืออยากจะบอกว่าถ้าเกิดเพื่อน auto skill เนี่ยเวลาทีมเราแบบเลือดมันลดเยอะๆอ่ะ แล้วเวลาโดนอะไรตีเยอะๆถ้ามึง auto เลยนะเว้ย คือชายมึงอ่ะจะทำอะไรรู้ป่ะหนันชิบหายละ กูแพ้แน่เลยวะ คือชายมึงเนี่ย <coughs> มันจะกางเกาะก่อนนะครับหรือว่าพูดง่ายๆเลยก็คือ มันจะไม่ได้ใช้ skill โจมตีเว้ยมันจะเน้นการบล็อกหรือว่าป้องกันก่อนเฮ้ยมันเป็นงี้วะ เอาใหม่เอาใหม่ คือทำไมมันแรงขนาดวะเนี่ย อ่าเห็นป่ะโคตรแรงภูมิใจนำเสนอ เดี๋ยวเจอแม่งโคตรโกงเลยพอกูโชว์คลิปที่ไรเนี่ยพวกมึงนี่โกงจริงเลย คือไอตัวนั้นอ่ะไออะไรวะ ไอ อะไรไซเลนอะไซเลนนี่โคตรโกงเลยนะเว้ยแม่งแบบบางทีเบิ้ลสี่ฮิตอะแล้ว เอ ไอ นี่แม่งติดคีโคตรบ่อยเลยกูถามจริงเหรอมึงมีเปอร์เซ็นต์ติดหรือว่าติดร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยไอท่าแท็บมันเนี่ย จะติดบ่อยไปไหนวะโกงจริง นี่จะแพ้โชว์อีกแล้วใช่ไหมเนี่ยเห็นป่ะแต่เมื่อกี้ผมทำให้เห็นนะไอ้ท่าแคมปัสอะ โคตรแรงเนี่ยโดนสองตัวเนี่ยป่ะแล้วก็ไอ้กล่องขวัญหล่นเนี่ยก็อย่างที่บอกนะ ทำไมเวลากูไลฟ์แล้วกูต้องแพ้ประจำเลยวะ ไม่เข้าใจ แพ้ประจำเลยเนี่ยกูแพ้ละแม่งได้ก่อนละ หรือว่ากูพูดมากวะ ชิบหาย โอ้ แพ้ว่ะ กูน่าจะพูดมากแน่เลย แม่งกูแพ้โชว์อีกแล้วอ่ะ โอ้แล้วอีกใครจะปั้นแคมปัสวะ <laughs> ขอแก้มือเมื่อกี้พูดมากไปหน่อย เอาใหม่ มันเก่งจริง มันโกงเมื่อกี้ไซเลนน่ะมันชอบตีคีตีเบิ้ล เอาใหม่ เอาใหม่ แก้มือ แก้มือ อ่าดูตานี้ตั้งใจเล่น เมื่อกี้มึงเบิ้ลรัวไปปะเอาใหม่ คือ มึงจะรัวไปไหนเนี่ย ใจล่มๆให้หายใจบ้างนะ ไอไซเลนก็ใจเย็นๆ อย่าตีคิขนาดนั้น คือไซเลนอ่ะมันจะตีสี่ฮิตไง แล้ว เอ ไอ อ่ะมันคิบ่อย เวลาเราไปสู้กับมันอ่ะ แม่งแบบ สุดว่ะ เฮ้ย จะโชว์แคมปัสมันเจ๋ง คือเล่นมาเนี่ย ไอแคมปัสผมเนี่ย แม่งแบบเอาเรื่องอ่ะ เอาไปกิน อับ เอากูกดไม่ได้ perfect อีก เนี่ยแรงจริงแรงจริง คือเมื่อกี้ไม่ perfect นะ ยังสี่ห้าพันน่ะ perfect ก็บางทีห้าหกเจ็ดพันก็ว่านไป ถ้ามีตัว buff damage ดีๆ แบบก่อนที่จะได้ skill ลงอ่ะ มีจุกก็บอกเลย แต่ว่าทีมผมเล่นแบบนี้เวลาผมเล่นก็เล่นแบบชิลๆไม่ได้เน้นอะไรมากนะครับ ตอนนี้กูต้องชนะกูบอกเลย เมื่อกี้มึงโกงกูแล้วแหละ คือมึงอยากให้กูหน้าแหกไง คือมึงอยากให้กูแบบ เออหน้าแตกต่อ สาธารณชนนะครับ ทุกทีเลย เวลา live live ให้ดูตอน พี วี พี เนี่ย ยับทุกทีนะ จะบอกเลยว่าแบบละยับประจำเลย ไง ฝีมือปะ ไม่ auto นะเว้ย กดเองหมดอะ อืม โอ้ย ไอไซเลน จะบอกว่าเนี่ยพอแก้เห็นปะ แบบไม่ตายสักตัว คือจะบอกว่าจริงๆแบบทีมพี่มันแบบมันชิวๆอ่ะ แต่แบบเวลาไลฟ์อ่ะมันจะโกงไง พอแบบกดตาแรกเลยของเวลาไลฟ์สดอ่ะ หน้าแหกทุกทีเลย อืม แก้มือให้ดูละว่าได้คือจะบอกว่าแคมปัสโหดเว้ย ไปลองได้คือจะโดน block skill เลย แล้วก็ช่วงนี้ meta น้ำมันเยอะ นะครับ ตัวน้ำมันเยอะ แคมปัสเนี่ยเด็ด ถ้าทีมไหนใส่ตัวน้ำมายิ่งสักเนี่ยมันมีแค่สองตัวไง ส่วนมากถ้าเจอแบบบางทีสามตัว สบายๆ แคมปัสตบเหาะเลยนะครับ เราวิธีการได้แคมปัสล่ะ ก็เข้าไปนะครับที่แลกหน้าเบรก อ่าโอเคจะมีเมนูด้านล่างนะก็เข้าไปที่ Raid Shop คือผู้เล่นใหม่ทุกคนนะครับวิธีการได้แคมปัสเนี่ยมันไม่ได้เปิดได้จากกาชานะเว้ย ทำ quest ด้านบนตรงนี้เนี่ยกระดานเนี่ยที่มันมี รอบที่หนึ่งรอบสองรอบสามรอบสี่รอบห้าเนี่ย มึงซื้อเลยด้านบนน่ะสี่ช่องอ่ะสี่ช่องบนน่ะซื้อให้หมดปุ๊บก็รับของขวัญนั้นแรกแล้วก็กดรีเพชรเสียร้อยเพชรแล้วก็ทำต่อซื้อให้หมดด้านบน ซื้อให้หมดด้านบนเว้ยแล้วก็รับอีกรางวัลที่สองทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆซื้อแค่แถวบนนะมันนับแค่แถวบน แล้วก็รับรางวัลต่อๆไปเรื่อยๆจนอันสุดท้ายเนี่ยการันตีว่าได้แคมปัสแน่ๆตัวหนึ่ง แล้วทำไม ทำไมของกูบวกหนึ่งล่ะ ก็ที่ของกูบวกหนึ่งเนี่ยเพราะว่า เปิดได้จากกล่องแพลตินัม แคมปัสมีโอกาสได้จากกล่องแพลตินัมในตอนนี้เพราะฉะนั้น พวกท่านทั้งหลายรีบตีให้เยอะนะครับตีตีตัวเลเวลสี่สิบเท่านั้นเนี่ย อ่าก็จะตี Slayer หรือตีปกติก็ได้ตีเข้าไปนะครับตีมันเข้าไปแล้วมันก็จะ drop กล่องแพลตินัมมาก็มีโอกาสที่จะได้นะครับ แคมปัสมาครอบครอง มันจะสุ่มธาตุในตอนนั้นก็คือสมมติบอสเป็นธาตุเป็นธาตุไม้อะ ถ้าเปิดได้ห้าดาวก็จะเป็นธาตุไม้เท่านั้นหรือว่าสี่ดาวก็เป็นธาตุไม้เท่านั้นเว้ยเนี่ยดูนะมันจะไม่สุ่มธาตุอื่นเลย มันจะได้แค่ธาตุไม้เนี่ยเฮียชาวล็อกอีก ก็ตามนี้นะครับน่าจะครบถ้วนเกี่ยวกับเรื่องของแคมปัส เหลือตัวเดียวตีสี่ฮิต ไม่ไม่ไม่ตัวเดียวก็สองฮิตสองตัวนะครับแล้วก็ ulti โคตรแรงแล้วก็ดูดเลือดได้ด้วย status ก็สูงกว่าชาวบ้านเขา สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเป็นประโยชน์ก็ กดไลค์กดติดตามกันไว้อยากแชร์ก็ตามสะดวกนะครับ ก็เน้นไว้เลยว่าเจอคลิปหน้าก็สาระอีกแล้วจะทำเกี่ยวกับคลิปอุปกรณ์ให้ฟังนะว่าอุปกรณ์เนี่ยควรเลือกใส่ยังไง เราเน้นกันประมาณไหนอะไรยังไงจะมาพูดให้ฟังนะครับ ก็เป็นการพูดเกี่ยวเรื่องอุปกรณ์แหละคลิปหน้าก็ติดตามกันไว้ได้เลย สำหรับคลิปนี้นะครับผิดพลาดตรงส่วนไหน แล้วก็ ลัมเบิลโชว์แพ้กันไป ในตาแรกนะครับก็ แน่ ประมาณนั้นแหละ เอาเป็นว่าถ้าชอบเนื้อหาประมาณนี้นะครับก็กดไลค์ไว้นะครับแล้วก็กดติดตาม channel ผมอย่าลืม Subscribe นะครับด้านล่าง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดี บาย